สวัสดีค่ะ วันนี้มีบทความและสาระความรู้ดีๆ มาฝากอีกเช่นเคย ไปติดตามฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ จะรู้ได้อย่างไรว่าเราแค่เศร้า หรือเป็นโรคซึมเศร้า และเมื่อไหร่ควรพบแพทย์ แค่เศร้าหรือเป็นโรคซึมเศร้า ในชีวิตคนเราย่อมต้องพบเจอกับความผิดหวัง ความล้มเหลว ความเศร้าโศกเสียใจ พลัดพรากจากสิ่งที่รัก เป็นธรรมดากันทุกคน แต่เราจะแยกแยะได้อย่างไรว่า เราแค่เศร้า หรือเป็นโรคซึมเศร้ากันแน่ และอาการมากน้อยแค่ไหนควรพบแพทย์ 8 วิธีคิดบวก ฝึกตัวเองเป็นคนใหม่ที่ดีกว่า พร้อมแบบประเมินความสุข 15 คำถาม ป่วยซึมเศร้าอาจเพราะร่างกายขาดวิตามินดี พร้อมเผยประโยชน์ดีๆจากวิตามินดี จะรู้ได้อย่างไรว่าเราแค่เศร้าหรือเป็นโรคซึมเศร้า ความรู้สึกเศร้าเป็นส่วนหนึ่งของภาวะซึมเศร้า แต่ก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียว จึงควรทำความเข้าใจถึงความแตกต่าง เพื่อช่วยให้รู้ว่าเมื่อใดควรเข้ารับการรักษา ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการพัฒนาความเป็นอยู่ และการใช้ชีวิตในสังคมให้ดีขึ้นได้ โดยอารมณ์เศร้านั้นเราแยกแยะมาให้ 3 ประเด็นด้วยกัน คือ 1. ความเศร้าปกติ 2. ภาวะซึมเศร้า 3. โรคซึมเศร้า ดังต่อไปนี้ 1. ความเศร้าปกติ normal sadness ศัพท์อื่นๆ feeling low feeling down หรือ feeling blue ความเศร้าเป็นเพียงปฏิกิริยาปกติต่อการสูญเสีย ความผิดหวัง ปัญหา หรือสถานการณ์ที่ยากลำบากอื่นๆ เท่านั้น มนุษย์ทุกคนย่อมต้องมีความรู้สึกเศร้าในชีวิต ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไร ทางจิตวิทยาถือว่าเป็นสภาวะอารมณ์ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราวกับบุคคลทั่วไป บางคนอาจพูดว่าพวกเขารู้สึกหดหู่กับปัญหาชีวิตที่ผ่านเข้ามา หรือสงสัยว่าเป็นอาการซึมเศร้า แต่ถ้ามันหายไปเองและไม่ส่งผลกระทบในชีวิตในวงกว้าง ก็ไม่ใช่อาการป่วยจากโรคซึมเศร้าแต่อย่างใด หากคนรู้สึกเศร้าหดหู่เป็นครั้งคราว เพียงแค่ได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ ได้ทำงานอดิเรก หรือสามารถแก้ไขปัญหาที่ทำให้รู้สึกเศร้าได้แล้ว อาการเศร้าก็จะหายไปเอง และสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้เป็นปกติอย่างเดิม โดยลักษณะอาการของความเศร้าปกติ รู้สึกเศร้าผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว ความเศร้าจะไม่อยู่ตลอดไปและจะหายไปเอง โดยไม่ต้องพึ่งยาหรือปรึกษาแพทย์ เมื่อได้ทำกิจกรรม นอนพักผ่อนเพียงพอ หรือแก้ไขปัญหาได้แล้ว อาการเศร้าก็จะดีขึ้นและหายไป 2. ภาวะซึมเศร้า ต่างจากความเศร้าปกติตรงที่อาจไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์จริง แต่อาจเกิดจากการคาดการณ์ล่วงหน้าหรือคิดไปเอง และถ้าเกิดจากเหตุการณ์สูญเสียจริง ก็มักจะมีอาการเศร้ามากเกินควรและนานเกินไป ผู้ที่เป็นโรคซึมเศร้าอาจรู้สึกไร้ค่า สิ้นหวัง มักจะรู้สึกด้อยค่าตนเอง รู้สึกผิด อยากตาย บางคนอาจโกรธหรือหงุดหงิด และพบบ่อยว่ามีผลกระทบต่อหน้าที่การงาน กิจวัตรประจำวันและการเข้าสังคม ในรายที่รุนแรงก็จะมีอาการทางกายด้วย เช่น มีความผิดปกติของการนอน นอนมากเกินไปหรือนอนไม่หลับ เบื่ออาหาร น้ำหนักลด หรืออยากอาหารมากขึ้น น้ำหนักเพิ่มขึ้น ลักษณะอาการของภาวะซึมเศร้า รู้สึกไร้ค่า สิ้นหวัง รู้สึกผิดอย่างไม่มีเหตุผล อยากตาย อาการซึมเศร้าจะกินเวลานานกว่า 2 สัปดาห์ และมักจะไม่หายไปเอง มีปัญหาเรื่องการนอนหลับ ความอยากอาหาร และความเจ็บป่วยไม่สามารถอธิบายได้ 3. โรคซึมเศร้า เป็นโรคทางจิตเวชที่พบได้บ่อยและเป็นปัญหาที่อุบัติมากขึ้นเรื่อยๆในสังคมปัจจุบัน ทางการจะถือว่าเป็นโรคซึมเศร้าก็ต่อเมื่อมีอาการครบตามเกณฑ์การวินิจฉัยโรคซึมเศร้า ผู้ที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจะมีความผิดปกติที่มีอารมณ์ซึมเศร้านานต่อเนื่อง ติดต่อกันอย่างน้อย 2 สัปดาห์ อย่างไรก็ตาม หากผู้ป่วยซึมเศร้าสังเกตตัวเองว่าเริ่มมีอาการของโรคซึมเศร้า และเข้าปรึกษาจิตแพทย์ตั้งแต่เริ่มต้น พร้อมกับได้รับการรักษาที่ถูกต้องเหมาะสม โรคก็จะทุเลาลง และจะกลับมาเป็นผู้ที่มีจิตใจแจ่มใส พร้อมทำกิจวัตรต่างๆ ได้ดังเดิม อาการของโรคซึมเศร้า มีความคิดช้า คิดเรื่องที่เป็นด้านลบ รู้สึกท้อแม้หมดหวัง ความสนใจในกิจกรรมรอบตัวลดน้อยลงมาก นอนน้อยลง นอนไม่หลับ การกินเปลี่ยนไป ส่วนใหญ่มักพบเป็นการเบื่ออาหาร กินน้อยลง พูดน้อยลง ซึมลง เก็บตัว นั่งครุ่นคิดหรือร้องไห้บ่อยๆ อาการมักเกิดต่อเนื่องทุกวัน เป็นช่วง แต่ละช่วงมีอาการนานกว่า 2 สัปดาห์ขึ้นไป และอาการอาจยาวนานได้ถึง 6 เดือน โรคซึมเศร้ารักษาหายได้ด้วยยาต้านเศร้าอย่างน้อย 6-9 เดือน หรือรักษาด้วยจิตบำบัด สงสัยตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าอยู่หรือเปล่า หากคุณกำลังสงสัยว่าตัวเองกำลังเผชิญกับภาวะซึมเศร้า มีอาการทางจิตเปลี่ยนไป สามารถทำแบบประเมินโรคซึมเศร้า 9 คำถาม PHQ-9 เพื่อประเมินอาการตนเองเบื้องต้นก่อนเข้าพบจิตแพทย์ 3 ปัจจัยสำคัญของการเกิดโรคซึมเศร้า แพทย์จากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ระบุว่าโรคซึมเศร้าเกิดได้จากหลายสาเหตุ โดยมี 3 ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เป็นโรคทางจิตเวชนี้ ได้แก่ 1. กรรมพันธุ์ พบว่ากรรมพันธุ์มีส่วนเกี่ยวข้องสูงในโรคซึมเศร้า โดยเฉพาะในกรณีของผู้ที่มีอาการเป็นซ้ำหลาย ๆ ครั้ง 2. สารเคมีในสมอง พบว่าระบบสารเคมีในสมองของผู้ป่วยโรคซึมเศร้า มีการเปลี่ยนแปลงไปจากปกติอย่างชัดเจน โดยมีสารที่สำคัญได้แก่ เซโรโทนิน และนอร์เอพิเนฟริน ลดลงรวมทั้งอาจมีความผิดปกติของเซลล์รับสื่อเคมีเหล่านี้ ปัจจุบันเชื่อว่าเป็นความบกพร่องในการควบคุมประสานงานร่วมกัน มากกว่าเป็นความผิดปกติที่ระบบใดระบบหนึ่ง ยาแก้เศร้าที่ใช้กันนั้น ก็ออกฤทธิ์โดยการไปปรับสมดุลของระบบสารเคมีเหล่านี้ 3. แนวคิด บางคนมีแนวคิดที่ทำให้ตนเองซึมเศร้า เช่น มองตนเองในแง่ลบ มองอดีตเห็นแต่ความบกพร่องของตนเอง หรือมองโลกในแง่ร้าย บุคคลเหล่านี้เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่กดดัน เช่น ตกงาน หย่าร้าง ถูกทอดทิ้ง ก็มีแนวโน้มที่จะเกิดอาการซึมเศร้าได้ง่าย หากไม่ได้รับการช่วยเหลือที่เหมาะสม วิธีป้องกันไม่ให้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ศูนย์ความรู้โรคซึมเศร้าไทยแนะนำวิธีป้องกันไม่ให้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าไว้ข้างหมัด 10 วิธี ดังต่อไปนี้ 1. คุยกับคนที่ไว้ใจเกี่ยวกับอารมณ์เศร้าและเรื่องที่ทำให้เศร้า หลายคนรู้สึกดีขึ้นหลังจากการพูดคุย 2. ทำกิจกรรมที่เคยทำและมีความสุข 3. ไปมาหาสู่พบปะพูดคุยกับเพื่อนและครอบครัวบ่อยๆ และสม่ำเสมอ 4. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แม้เป็นการเดินระยะสั้นก็ได้ จนเหงื่อซึมไหลนาน 30 นาที 5. รับประทานอาหารและนอนให้เป็นเวลาทุกๆวัน 6. ทำใจกับอาการซึมเศร้าว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนเป็นได้ ความคาดหวังในสิ่งต่างๆ อาจจะไม่เป็นไปตามที่เคยเป็น 7. งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ห้ามใช้ยาเสพติด เพราะทำให้อาการซึมเศร้าเป็นมากขึ้น 8. ไปพบแพทย์ พยาบาล นักจิตวิทยา หรือบุคลากรสาธารณสุข ท่านจะได้รับการดูแลช่วยเหลือที่ทันท่วงที และเป็นการเริ่มต้นที่ดีในการรักษา 9. ให้รีบขอความช่วยเหลือจากบุคลากรสาธารณสุขโดยด่วน หากท่านคิดไม่อยากมีชีวิตอยู่ หรืออยากทำร้ายตนเอง 10. ให้ระลึกอยู่เสมอว่า การได้รับการดูแลรักษาที่ถูกวิธี จะทำให้ท่านอาการดีขึ้นอย่างรวดเร็วและหายขาด โปรดจำไว้เสมอว่า ภาวะซึมเศร้ารักษาหายได้ หากท่านหรือคนใกล้ตัวรู้สึกซึมเศร้า อย่าลังเล ไปหาความช่วยเหลือทันที การดูแลรักษาโรคซึมเศร้าทำอย่างไรได้บ้าง ถ้าผู้ป่วยที่มีความผิดปกติของสารสื่อประสาทในสมองจำเป็นต้องใช้ยาเพื่อปรับให้สารสื่อประสาทในสมองเข้าสู่ภาวะปกติ ภาวะของโรคซึมเศร้าก็จะหายไปได้ ทั้งนี้การใช้ยาเพื่อปรับสารสื่อประสาทในสมองจำเป็นต้องใช้ยาอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอตามดุลยพินิจของแพทย์ อาจจำเป็นต้องใช้เวลารักษาหลายปี หากมีการปรับพฤติกรรม รวมทั้งรับประทานยาอย่างต่อเนื่อง ก็สามารถหายเป็นปกติได้ โรคซึมเศร้าที่เกิดจากภาวะความเครียด หรืออาการเจ็บป่วยทางสภาพจิตใจจำเป็นต้องดูแลเยียวยาภาวะความเครียดนั้นควบคู่ไปกับการใช้ยาด้วย ทั้งนี้คนใกล้ชิด ครอบครัว เพื่อนฝูง ก็เป็นส่วนสำคัญที่จะรับฟัง ช่วยเหลือ บางทีคนที่มีอาการเศร้าหรือมีความเครียดเรื่องต่างๆ อยู่ อาจจะไม่ต้องการคำแนะนำแต่แค่ต้องการคนรับฟัง หรือชวนทำกิจกรรม ใช้เวลาทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน เราต้องคอยสังเกต หากเห็นว่าคนใกล้ชิดมีแนวโน้มเข้าสู่ภาวะซึมเศร้า ไม่ควรนิ่งเฉยหรือแค่ให้กำลังใจ แต่ควรพยายามชักจูงให้ผู้ป่วยเข้ารับการวินิจฉัย หรือรักษาโรคซึมเศร้า เพื่อลดความเสี่ยงที่จะมีอาการมากขึ้น ซึ่งปัจจุบันก็มีกลุ่มจิตอาสาต่างๆ ที่ไปรับฟังกลุ่มคนที่มีภาวะซึมเศร้า หรือมีสภาพทางใจที่ไม่สู้ดี เพื่อลดโอกาสการฆ่าตัวตาย หรือการพัฒนาไปเป็นโรคซึมเศร้า ทั้งนี้ความเข้าใจเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เราสามารถช่วยเหลือกลุ่มคนที่ประสบปัญหา ให้สามารถผ่านสภาวะนี้ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตามปกติ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆ และคนในครอบครัวของคุณด้วยนะคะ ถ้าอยากพูดคุยกันก็คอมเมนต์มาได้เลย อยากให้พูดถึงประเด็นไหนเพิ่มเติม หรือหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็แนะนำบอกกล่าวกันเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปดีๆ มีสาระและมีประโยชน์สำหรับชีวิตของคุณสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ